ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่ลานเดอย่าคาเฟ่ปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ผมจะพามาที่งาน เปิดท้ายไม้ด่างปราจีนครั้งที่ 2 นะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ Black Velvet 1,500ครับ ลองชมครับ พิงสปอร์ต500เบอร์มาร์ค 4,300
เดี๋ยวหนูลดให้ได้ค่ะ ถ้าสนใจ ใจร้าย
ใช่ครับ
คนร้ายก็หนูว่า
ดาวสอง
ไม่นะ แต่ยังไม่เป็นไรนะยังไม่เห็นเลยค่ะ แต่ของหนูนี่ใช้ทุนแบบใส่จานรองหรือเปล่าคะ
นารายณ์เดินพบ 2,000
ไอ้ต้นที่อย่างนั้นอ่ะไม่เป็นไรแต่ไอ้ต้นที่ธรรมชาติอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ลดได้นะคะ
5,400
ลดได้แต่ให้ไม่ได้ใช่ไหมคะ ได้4,000
ปอนเต่า 1,500 ช้างเหลือง 15,000ต้นนี้ 15,000 บอนหูช้าง ตุ้มเพชร 3,700
ผมรู้
นางสวาหา 995 บาท
ใจอ่อนใช่ไหม 3,000
สำหรับท่านที่มาเดินชมต้นไม้แล้วนะครับ
ไม่เป็นอยู่แล้วแบบ
ติดใจนะครับที่มีความต้องการนะครับจะหาอาหาร
ไซส์แบบใหญ่มาก
พรหมพิมาน 25,000 ครับ
หรือเครื่องดื่มทานนะครับ ของเรามีบริการนะครับ อีกสักพักนึงนะครับ แล้วก็
นาง
ที่นั่งที่เราจัดเตรียมไว้ให้นะครับ
กิรินีเทวี
ตอนนี้อากาศกำลังดีนะครับ
900
เดินชมต้นไม้เรื่องของดีเยอะนะ
เมืองหนองคายครับ
ครับ
4,000
อันนี้พริกด่างค่ะ
พันดาว
ไม้เงินล้านไม้เงินแสนนะฮะอยู่ในงานเราหลายต้นเลยนะครับ
พันดาว 4,200 ครับ
ร้านของเชฟนะฮะตกจกนะฮะมี
อัปสรสวรรค์ 9,500
อาหารหลายอย่างให้เลือกมากนะครับ
พระนคร 5111 ครับ
เพราะว่าหนูมีอันนี้แย่งไม่ค่ะเหมือนกันเลย
สำหรับเพื่อนๆที่เราจัดงานกันอยู่นะ
อโลฮา 950 ครับ ชายชล 4,900
ตอนนี้เฟย่านะครับ เปลี่ยนจากเสิร์ฟกาแฟนะครับ ตอนนี้เป็นรับลมหนาวฟังดนตรีเพราะๆนะครับ
เพชรพญาหงส์ 2,500 ครับ
ไปใช้บริการได้นะครับ
ช้างเหลือง 20,000 ครับ อันนี้เป็นกลุ่มเงินไหลแล้วก็ออมนะครับ ต้นละ 200 บาทครับ ดอนเจดี 400 ครับ
ตอนนี้นะครับท่านที่มานะครับพาลูกหลานมานั่ง ทานอาหารก่อนได้นะครับเรามีอาหารจากเชฟชื่อดังนะครับ
ไหลขาว 500
รวมถึงร้านอาหารอร่อยๆนะครับ
สีเบญจรงค์ 400
จาก ร้านค้าในปราจีนบุรีเยอะเลยนะครับผม
มิ่งมงคล 350
ส้มตำนะฮะทีเด็ดมากนะครับ
มีอีหนาวกับบับเบิ้ลมีตัวขาวกับแดง
500 ครับอีเหนา อ๋อ
ใครที่มาถึงแล้วนะครับรบกวนนะครับถ่ายภาพแล้วก็เช็คอินให้ด้วยนะจ๊ะ
อันนี้แบ็กเมจิกา 400 ครับ แล้วก็
โปรโมทให้คุณรู้นะครับว่าเราจัดงานกันอยู่นะจ๊ะ
อันนั้นเป็น เลมอน 1,500
สำหรับท่านใดนะครับ ที่สน
อะไรเขาเรียกว่าบอนกระดาษ อันนี้น่าจะมอนนะเนี่ย มอนสเตอร่าอัลโบเนี่ย 4,500โชค9ชั้น 5,000 ไหลมาขาว 2,000 ไหลมาขาวเล็ก 850 ออมชมพู 1,000 อันนี้ต้นอะไรไม่รู้นะครับ 5,000 บาทนะครับ น่าจะเป็นอะโลคาเซียนะครับ เหมือนไม้หายากกันนะครับ ไม่เคยเห็นเลย เหมือนอยู่ในป่าดึกดำบรรพ์นะครับ อันนี้เป็นโฮเซ่บรูโน่ครับ ไม้วางข้อนะครับ 3,000 บาท ก็จะมีเสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับ 12,000 บาท ข้างๆกันจะเป็นฟิโลเดนดรอน สตรอเบอรี่เชคนะครับ 25,000 พาไรโซครับ 15,000 อันนี้ต้นใหญ่เลยครับ เซเลนดิพิตี้ครับ 290,000
Yellow Flame นะฮะ Yellow Flame นะครับโปรโมชั่นตอนนี้นะฮะ ใบละ500 บาทเท่านั้นนะ
สตรอเบอรี่เชค 49,000
โปรโมชั่นสุดจริง
35,000
ครับผม อันนี้นะครับผม
โปโตร่า
อันนี้สวนพี่รักนะครับสวนพี่รักตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่
1,900,000 1,900,000 บาท
ใช่ครับ
อลังการงานสร้าง
เลยครับผมแยกครับ แล้วก็ทุกคนในงานนะครับ ทุกอย่างมีไม้ที่ทุกคนต้องการนะครับครบนะครับลองมาคุยราคากันดู
เนี่ย
ลองให้ทุกคนเข้าไปแล้วลองดูครับ
อันนี้น่าจะช้างเหลืองนะครับ 65,000
ไม้ด่างเหมือนเอาเงินฝากแบงค์คุณก็ได้น้อยกว่าครับลองดูครับงานนี้ครับ
ภูระเบิดด่าง 2,500
สนใจไหมไหนอะไรเดินดูก่อนได้นะครับ
อันนี้ต้นเล็กๆ 15,000 อันนี้กลุ่มเงินไหลมาด่างขาวนะครับ มีตั้งแต่ 500 บาทถึง 1,000 บาทครับ
ผมขอเสียงปรบมือให้กับนักดนตรีหน่อยครับ
คริสต์มาส 250 ลูกๆชายชล 950
มันชอบแดดเช้า
เลดคองโกด่าง 900,000
ใช่ไงมันก็จะเป็นตรงนี้ โตมาก็จะเป็นลักษณะแต่มันมีหลายพันธุ์นะของมันจะมีแบบพันกลมพัน
มอนเหลือง 75,000 ครับ ก็
มันจะเป็นอะไรนะ
ตลาดนะครับ
มันจะเป็นพลาสติกชมพูไงเขาถึงเอาออกมา
350,000อ๋อครับ
อันนี้เป็นตัวใจแอน
จะ
ขายใบไม้วางข้อตัดข้อ
อันนี้ก็คือใบนี้มันจะออกเหลืองๆแต่พอมันแก่ก็จะขาวใช่ไหมครับ
มันขาวกลางวันอ่ะ ไฟแสงไฟมันเลยเหลือง
อ๋อ อ๋อแสงไฟครับ
ค่ะยกดูได้
ครับ ก็คือราคาเท่ากันหมดเลยสอง
เท่ากันค่ะ ถ้าชอบก็ลดได้นิดหน่อย ชื่อสวนเป็นชื่อแม่
อ๋อสวน
<laughs> สวนบางกุหลาบค่ะ
ป้ากุหลาบ อ่า
เพจก็ตามรูปนี้เลย
ขอบคุณครับ อ๋อครับ
ชื่อเพจ เข้าไปดูได้
ครับ ฟาโร 5,500อ๋อเงินไหลมาตรงนี้ 3 ต้นร้อยครับ แล้วก็คล้า คริมสัน 200มีก้านส้มต้นใหญ่ 7,000 มีโชคเก้าช้าง 4,900 950ครับเป็นบอนอโลฮา490กวักมรกตด่าง 12,900 ชันโตโซมา390แคคตัสก็มีขายนะครับ มีหลายร้านเลยครับ
จะลองไปคว้า หา คำตอบ มันคง
แม็กซิคานัม 500 บาท ดูกันมาจนจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของช่องต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ